ยายข่อยมาใส่สีอยู่คนละเคิงพอดีอยู่ตลาดนี่แหละตลาดนี่แหละนี่แหละบ้านโชคดีบ้านหลังนี้แหละข่อยสิเบิ่งแม่โชคดี นี่แหละตัวนี้แหละพอแบบพอยังก็พอท้องแทง ท้องแทงท้องก้อนลูฟี่โรบินนี่ผัวอีไลเดี๋ยวๆนี่แหละ นี่ได้แม่โชคดี นี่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 ยายเจ้าเห็นบ่นี่นี่นี่เห็นบ่ แม่โชคดีกับผัวใหม่เพิ่นนี่นี่เดี๋ยวบอกโชคดีก็ได้น้องอีกแล้วนี่ยายเห็นบ่ นี่แหละ บอกกันนี่แหละพอท้องแทงท้องก้อนคือท้องก้อนบ่นี่ถอกหนาไงนี่ พยายามมันเรียนนี่บ่กล้าทายไกลนี่ หนามันคือท้องก้อนดิสิ บักดำนี่ พอท้องก้อนท้องแทงลูฟี่โรบินนี่ นี่ดิแม่โชคดีเมียว แม่เมียวเดี๋ยวค่อยเข้าไปนั่นก็เห็นน้ำเห็นน้ำอีหลาก็ อีหลานี่มา แม่ตอนนี้มันสิย่านข่อยบ่หึ ฮะลูกมา โอ้ยแม่โชคดีเด้นี่ยายนี่แหละยายแม่โชคดี แม่บอกโชคดี นี่อันนี้ผู้บ่าวเพิ่นนี่ เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะแล้วข่อยถ่ายรูปเนาะ